สบายดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้มื้อนี้เอมี่สิพามาชมสวนดอกไม้สวยๆ งามๆ เห็นแล้วก็สดชื่นแจ่มใส เห็นแล้วก็สบายหูสบายตาเนาะ ช่วงนี้เอมี่ก็คิดว่าหลายคนก็คือสิติดตามข่าวติดตามรายการโหนกระแสอย่างหนักหน่วงเลย เอมี่ก็คือกันทุกคนเอ้ย ข้อยก็ติดตามมานี่ทุก EP เลย ข้อยก็ได้เบิ่งแล้วก็ได้ความรู้อีหยังหลายๆ อย่างเนาะทุกคน เฮาก็เอามาปรับใช้ต่ออาชีพการงานของเฮาหั้นล่ะทุกคน เฮ็ดหยังก็ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เฮาเฮ็ดลงไปเนาะ จั่งสิได้กินได้แบบยาวๆ ยาวๆ มื้อนี้เอมี่ก็เบิ่งรายการโหนกระแสเสร็จแล้วก็มาตัดต่อคลิปตัดต่อวิดีโอ เอาสิ่งสวยๆ งามๆ มาฝากทุกๆ คนได้เบิ่งไปนำกันเนาะ มื้อนี้เอมี่กับแม่ย่าเฮาก็พากันมาเที่ยวสวนดอกไม้อยู่ที่ Mainau Bodensee มื้อนี้ก็นั่งเฮือมาทุกคน คืออยู่นี่มันก็เป็นเกาะเนาะ เฮาก็ขึ้นอยู่ที่ท่าเฮือแมสบวก นั่งเฮือมาก็บ่โดนทุกคน ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ละ ก็มาลงที่ท่าเฮือ Mainau เลย ย่างเข้ามาข้างใน ป๊าด ทุกคน สะออนเพิ่นจัดสวนได้ดี ดอกไม้ก็กำลังงามทุกคน ดอกไม้ก็สีสันสวยสดใสหลากหลายสี แล้วก็ดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์เนาะ เป็นตาสะออน โตผึ้งก็มาตอมเกสรดอกไม้ โอ้ย บินวึนๆ อยู่ทุกคน มื้อที่เฮามานี่คนก็หลายหลายทุกคน คือเพิ่นก็มาชมดอกไม้ก่อนเนาะ ก่อนสิเข้าหน้าหนาวทุกคน คันหน้าหนาวมันก็สิเหี่ยวสิแห้งไปเนาะ อยู่นี่ก็บ่แม่นว่ามีแต่ดอกไม้อย่างเดียวเด้ทุกคน เพิ่นก็มีพวกสวนสัตว์ ก็มีแบบว่าบ่อนที่ให้เด็กน้อยเล่นไปนำนะทุกคน สามารถมาเที่ยวแบบว่าเอาครอบครัวมานำนะทุกคน มื้อที่เอมี่มานี่นะ ป๊าด เพิ่นก็มาเป็นครอบครัวเนาะ พาลูกพาหลานมาเที่ยวน่ะนะทุกคน โอ้ย โตผึ้งตอมเกสรดอกไม้คือสิหอมคือสิหวานไปเนาะ บ่แม่นว่าเพิ่นจัดแต่สวนดอกไม้เด้ทุกคน เพิ่นก็จัดพวกดอกไม้แบบว่าเป็นโตสัตว์เป็นโตอีหยังไปนะ ดอกไม้ที่เพิ่นเอามาจัดอยู่นี่เป็นของแท้ทั้งนั้นเลยทุกคน ย่างมาโซนนี้ก็สิเป็นโซนดอกต้นไม้ใหญ่ อันนี้ก็ได้ทุกคน ต้นไม้อยู่นี่ก็เป็น 100 200 ปีพุ้นเด้ทุกคน แต่ละต้นนี่ก็ได้ เพิ่นยังมีแบบว่าอันสวนแมงกะเบื้อไปนำ หรือว่าผีเสื้อนะทุกคน ก็ย่างเข้ามาข้างในเนาะ ก็รวมในค่าตั๋วเลยทุกคน ซื้อตั๋วเข้ามาเทื่อเดียวเลย ก็ชมได้เบิดเลยอยู่ในนี่นะ แต่ว่าคนมันก็หลาย เอมี่กับแม่ย่าก็ย่างอยู่สวนแมงกะเบื้อนะ ก็แป๊บเดียวทุกคน ก็เลยพากันแบบออกมานั่งเล่นอยู่ข้างนอกเนาะ ก็ซื้อแบบกะแล่มหรือว่าไอศกรีมมากินแบบแก้เมื่อยไปนะทุกคน แก้ร้อนหั้นนะ อากาศมันร้อนเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ร้อนหลายดอกทุกคน มันก็ใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ กินเสร็จแล้วก็พากันย่างต่อ อยู่นี่ก็มีพวกร้านอาหาร ร้านนั่งดื่มอีหยังไปนำเด้ทุกคน มานี่นะ แบบมาย่างเล่นอยู่นี่เป็นแบบว่า 4-5 ชั่วโมง ก็ย่างแบบเพลินๆ เพลินๆ เลยทุกคน เอมมี่กับแม่ย่าก็มาย่างอยู่นี่ก็เคิ่งมื้อพู้นเด้ ข้อยกับแม่ย่าก็ได้ออกที่พักก็ตั้งแต่เช้าเลย ต้นไม้ใหญ่อยู่นี่ 200 กว่าปีเด้ต้นนี่นะทุกคน แม่ย่าเอมมี่ลาวก็ไปอ่านเบิ่งเนาะ ก็ย่างเลาะต่อไปทุกคน เฮาสิพากันไปเบิ่งแบบที่เพิ่นจัดสวนอยู่ข้างใน อันนี้นะ บ่ได้จัดอยู่ข้างนอกเนาะ คือแบบดอกไม้บางชนิดนะ ก็บ่สามารถที่แบบสิปลูกอยู่ข้างนอกได้หั้นนะทุกคน ก็เลยพากันย่างเข้ามาข้างในนี่ ป๊าด ทุกคนเบิ่งดูนะ ดอกไม้นะ หลากหลายสีอีหลีเด้ มื้อนี้ก็ซมไปแบบจุกๆ เลย เอมมี่กับแม่ย่าก็ได้ทุกคน งามเนาะ เป็นตาสะออนหั้นล่ะ ซมสวนเสร็จแล้ว วันนี้เฮาก็พากันนั่งเฮือกลับคือเก่าเนาะ